แต่เบียร์แล้ว ได้ได้
คิดอะไรเพลินไปไหน
คิดว่าเย็นนี้กินอะไรดี
ผมจะโดนยิงตายไหมเนี่ย
คุณปลอดภัยอุ้ย
โอ้ยมาแล้วมา
ยังไม่ทันขาดคำเลย มี ข้างหลังผมเลย
ผมกำลังวิ่งไปช่วย
มันอยู่ฝั่งขวาระวัง
ของแข็ง เออเดี๋ยวผมลั่นอ่าแอมโม ทั้งใหญ่และยาว
ได้ทราบนะศัตรูเจอแฮปศัตรูเจอแฮปแล้ว
ดาวหนึ่งดาว ตัวที่วิ่งข้ามไป
จะให้ลูกทีมถอนแล้วนะ โอเครับทราบครับเดี๋ยวผมจะ
หมอเยี่ยมเจ็บ
มาออนไลน์แล้วนะครับสามารถลงได้แล้วนะ นับอยู่อ่ะสี่ห้านัดอ่ะ
ได้ได้
มาร์คมาได้หมดเลย
ปาระเบิด
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
อย่าอธิบายเนาะ
ดาวดาวดาว
Oh D D Oh what it is Oh D D what it is
แน่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเฮ้ย
มาต้าลงไปสาม
เกินไป
ลูกทีมผมไม่ใกล้คือ
แฮปออนไลน์ไปนะครับ
ได้มาแล้ว
ว้ายมีมีมี
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ตะลือหน้าตะลือ ในห้องตะลือ ห้องประตูเขียวห้องประตูเขียวยิงเข้าไป
มันเขียวทุกห้องเลยจ้า
ประตูใหญ่อะประตูใหญ่อะ
หมออยู่ผมก่อนได้ไหมหมอได้ไหม หมอลง
ไอ้ที่แต่ยิงไม่ตายสักที ตายแล้ว สักที
ช่วยด้วยตกตึก ตะลือตกตึกไม่ใช่ตะลือตกบ้าน
แล้วแต่ผมไม่ confirm ไม่ใช่ขับรถวิ่งหนี
ตายซะ
มาไม่แม็กหนึ่งผม
หมอตะลือตกตึกหมอ
ตะลือรีบลงไปหน่อยโดดลงมาจากชั้นบน
เคลียร์ครับข้างบนเคลียร์ผมเคลียร์หมดแล้วตะลือตะลือหน่อย What the fuck is that หมอดูวิ่ง
สรุปอ่า
เคลียร์มาว่ะเฮ้ยบนตึกบนตึกชั้นสองระเบิดระเบิด
ระเบิด
ว้าว ว้าว
ลูกระเบิดติดตามเหรอ
One hour later.
ครับเดี๋ยวผมหามุมวาง
แทงแทงเราโดนอะไรครับ
ศัตรูหน้าผม
รับทราบครับ
จ้าจ้า จะจะเอ๋ตัวเอง
ไม่ได้แดกกูหรอก
ปืนดังยังไงนะครับ
จีจ้าจีจ้า
ตุ๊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 
จีจ้าโอ้ มาเป็นเพลงเลยเรดิโอโดนขุดแล้วนะเรดิโอโดนขุดแล้วอย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ขอกำลังเข้าเรดิโอหน่อย
เราดันเข้าเรดิโอเลยครับ ดันเข้าไปในเรดิโอเลยมันขุด
พี่ผมขุดด้วยดิพี่ผมขุดด้วยดิ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ช่วยขุดด้วยพี่
มาผมมาแล้วผมมาแล้วขุดด้วยขุดด้วย
ผมขุดด้วยดิ
แล้วหมอคนที่อยู่ขุดไปไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกทีมผมกำลังไปขุด
นะเดี๋ยวผมจะ
โอ้
อ่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามาหาหมอเดินเข้ามาหาหมอ อ่าเดี๋ยวหมอให้โอวาทนะ
อ่า
โอ้หมอของแท้
สาธุ
สปีติโย
ติโยวิวานไปไป เริ่มเจ็บแล้วไปไป อย่าลืมทำบุญกรวดน้ำให้หมอด้วยนะชาติหน้าเกิดมาเจอกันใหม่
เฮ้ย
มอต้าสามารถยิงมาได้ไหมครับมาร์คสอง
ตรงตรงกำแพงเลยตรงกำแพง
รับรับทราบ แล้วก็ขอยิงมาร์คสองตรงนี้ด้วยนะนะผมคาดว่าน่าจะเป็นแถบศัตรู
ตายตายไปกันเป็นขโยง
โอ้ยเรดิโอโดนอีกแล้วระเบิดมีฟางเข้าแถบมอต้าแล้ว
เข้ามาเดี๋ยวหมอดึงเอง
ไม่ได้
แจ้งแจ้งนะครับแนวหน้าเจอรังกระสุนที่
ฮัลโหล
แป๊บนะขอดึงให้หมดกัน
เลยครับหมอ
เทียบตรงมาร์คสองครับเขาเขาเขาโจมตีทางเหนือด้วย
โอ้ยเอา
สควอตหนึ่งครับ